มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ผมได้ไปเล่นเกม Conan Exile ซึ่งตอนนั้นก็ซื้อมาเล่นกับเพื่อนเพลินๆเลยครับ ไม่เคยดูช่องไหนเล่นมาก่อน ช่วงแรกๆเนี่ยก็เลยมึนไปหมดไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าหลังจากเล่นมันได้สักพัก ผมก็เริ่มชอบเกมนี้ครับ ทั้งระบบการสร้างบ้าน การ raid บ้าน หรือ quest ที่มีให้เก็บแบบเยอะมาก แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของศาสนาของเกมนี้กันครับ ในตอนสร้างตัวละครเนี่ย เราจะเลือกศาสนาของเราได้ ซึ่งในเกมมันจะมีทั้งหมด แปด ศาสนา ซึ่งมันจะมีอันนึงที่เราจะเลือกตอนสร้างตัวไม่ได้ครับ เราต้องไปเรียนรู้ในเกมเอาแทน ศาสนาแต่ละอันมันก็จะมีไอเทมพิเศษแตกต่างกันครับ อย่างขวาน ธนู ยาแก้พิษอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเลยครับ ว่าอยากจะได้ศาสนาสไตล์ไหน เรามาเริ่มกันที่ศาสนาแรกอย่างมีทรา มีทราคือเทพสูงสุดของชาวไฮโบเรียน เทพผู้เคร่งครัดแต่เปี่ยมด้วยเมตตา เทพที่ไม่ต้องการของบูชายัญใดๆ ผู้บูชามีทราจะต้องดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรม ยึดมั่นในหลักแห่งสัจธรรม เกียรติยศและความน่าเชื่อถือ ขณะเดียวกันก็ต้องละเว้นจากเวทมนต์และสิ่งเสพติดที่เปลี่ยนแปลงจิตใจ ผู้เล่นที่เลือกมีทราจะเป็นตัวแทนของความจริงและคุณธรรมในโลกนี้ ขณะเดียวกันก็ต้องทำลายล้างผู้ที่กล้าบูชาเทพองค์อื่น ร่างอวตารของเทพมีทราก็คือรูปปั้นยักษ์ครับ ต่อมาคือเซต เซตอสรพิษโบราณ คือเทพเจ้าของชาวสไตเจียน การบูชาเทพเซตมีต้นกำเนิดมาจากเหล่างูที่ถูกขับไล่ออกจากโลก โดยกษัตริย์คูแห่งวาลูเซีย แต่เขากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางเผ่าพันธุ์โบราณทางตอนใต้ หากผู้เล่นต้องการมีส่วนร่วมในพิธีกรรมบูชายัญหัวใจ เรียนรู้ความลับของงู และอัญเชิญงูยักษ์มาเป็นร่างอวตาร เซตคือคำตอบของคุณ นอกจากนั้นเซตยังเป็นศัตรูตัวฉกาจของมีทราด้วยครับ ต่อมาคือยอก ยอกหรือที่รู้จักกันในชื่อเทพแห่งความว่างเปล่า เป็นเทพปีศาจที่ชนเผ่ากินคนแห่งดาฟาบูชาเป็นหลัก ยอกจะมอบพลังในการต่อสู้และชัยชนะเหนือศัตรู ในทางกลับกันสาวกของยอกจะต้องเข้าร่วมพิธีกรรมกินเนื้อมนุษย์ ผู้บูชายอกจะได้รับพละกำลังจากการกินเนื้อมนุษย์ศัตรู ส่วนร่างอวตารของเขานั้นเป็นร่างปีศาจที่น่ารังเกียจและน่าสะพรึงกลัว ต่อมาคือยีเมีย ยีเมียคือเทพแห่งสงครามและพายุ ว่ากันว่าพวกยักษ์น้ำแข็ง พวกนั้นคือบุตรชายของยีเมียและอาตาลี ว่ากันว่าเทพยีเมียคอยหลอกหลอนผู้คนในสนามรบ ล่อลวงพวกเขาไปสู่ความตายในดินแดนน้ำแข็งอันแห้งแล้งทางเหนือ ตามคำบอกเล่าของชาวนอร์ทไฮเมอร์ เมื่อนักรบพ่ายแพ้ในสนามรบ พวกเขาจะเดินทางไปยังวาฮาร่าที่ตั้งของห้องโถงจัดเลี้ยงอันยิ่งใหญ่ของยีเมีย เพื่อที่พวกเขาจะได้เฉลิมฉลองและต่อสู้ไปตลอดกาล เมื่อถูกเรียก ยีเมียจะแปลงร่างกายเป็นยักษ์น้ำแข็ง ถือขวานขนาดมหึมา และทิ้งร่องรอยน้ำแข็งไว้เบื้องหลัง ต่อมาคือเดอเคโต เทพที่มีลักษณะเป็นเหมือนกับธรรมชาติคู่ขนาน เดอเคโตต้องการให้ผู้บูชาของเธอเดินบนเส้นทางแห่งคมมีดที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างตัณหาและความตาย ลัทธิบูชาเธอในทางเหนือได้รับการบูชาในเชมและสไตเจีย โดยจะมีการบูชาผ่านพิธีกรรมเซ็กส์หมู่ รวมถึงการร่วมประเวณีกับสัตว์และการร่วมประเวณีกับศพ ส่วนลัทธิทางตอนใต้ของเธอจะได้รับการบูชาใน Black Kingdom มุ่งเน้นไปที่การเสียสละและความตายเป็นหลัก ต่อมาคือครอม ครอมประทานความกล้าหาญตั้งแต่เกิดให้กับมนุษย์ แถมยังมอบพลังและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในการสังหารศัตรู การเรียกหาพระองค์นั้นไร้ประโยชน์ เพราะพระองค์เป็นเทพผู้มืดมน ดุร้ายและเกลียดชังผู้อ่อนแอ พระองค์จะส่งหายนะและความตายมาจากภูเขาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และเทพครอมก็ไม่มีร่างอวตาร ตัวของครอมเป็นเทพองค์เดียวในเกมครับที่ไม่มีร่างอวตาร และก็ดูเหมือนจะไม่มีแท่นบูชาด้วย ต่อมาคือซาร์ในเกมมีคำเตือนด้วยนะครับว่าศาสนานี้ไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคกลัวแมงมุม ซาร์เป็นเทพเจ้าที่ได้รับการบูชาอย่างกว้างขวางในซามอเรียและมีวิหารอันยิ่งใหญ่ในเมืองเยซุส ซาร์เป็นเทพเจ้าที่ยากจะเข้าใจ คำสั่งของพระองค์ถูกกำหนดโดยนักบวช สาวกของซาร์ให้ความสำคัญกับความบริสุทธิ์ พวกเขาไม่ดื่มเหล้า พนัน หรือว่าล่วงประเวณี พวกเขาเชื่อว่าพิษศักดิ์สิทธิ์ของซาร์จะชำระโลกให้บริสุทธิ์ และพวกเขาก็อุทิศตนเพื่อเลี้ยงดูบุตรธิดาของพระองค์ ร่างอวตารของซาร์ก็คือแมงมุมยักษ์นั่นเองครับ ต่อมาคือศาสนาสุดท้ายอย่างเจบบาวซาร์ เจบบาวซาร์คือเทพแห่งสัตว์ร้ายและเป็นเทพแห่งสรรพสัตว์ธรรมชาติและความป่าเถื่อน พระองค์ทรงปกครองสัตว์ทุกชนิดรวมไปถึงมนุษย์ การบูชาเทพองค์นี้จะช่วยให้ฝึกสัตว์ได้และทำให้ฝึกสัตว์ได้ง่ายขึ้น อวตารของเจบบาวซาร์จะคล้ายๆกับตัวแมนติคอร์ผสมกับฮาร์ปี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างในเกม ทีนี้ในเกมเนี่ยเราจะต้องสร้างแท่นบูชายัญของแต่ละศาสนาก่อนครับ ซึ่งแต่ละศาสนาก็จะให้ไอเทมพิเศษต่างกันไป โดยในขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะสามารถทำลายแท่นบูชาเพื่อเอาเหรียญอวตารของเทพแต่ละองค์มาได้ ซึ่งร่างอวตารหลักๆก็คือเอาไว้ พี วี พี ครับ แต่ว่าผมเล่นเกมนี้แบบ Single Play ก็เลยยังไม่ได้ลองใช้จริง ซึ่งเวลาใช้เหรียญเนี่ยตัวละครมันจะต้องยืนร่ายคาถาก่อนครับ ประมาณ สามสิบ วิ นอกจากนั้นแต่ละแท่นพิธีมันจะมีข้อมูลเพิ่มเติมของแต่ละศาสนาอีกนิดด้วยครับ เริ่มกันจากมีทราเหมือนเดิม มีทราได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าที่ดี จึงได้รับการบูชาทั่วทั้งแผ่นดินจากกษัตริย์ไฮบอเรียน แทนที่การบูชาโบรี ซึ่งเป็นที่มาของชื่อชนเผ่าดั้งเดิมเหล่านั้น มีทรามีสัญลักษณ์เป็นนกฟีนิกซ์ แต่เมื่อปรากฏกายร่างของพระองค์กลับกลายเป็นชายร่างกำยำที่มีเครา พระองค์ทรงเกลียดชังพิธีกรรมนองเลือดของศาสนาอื่น และทรงโปรดให้สาวกประกอบพิธีกรรมชำระล้างอย่างสมเกียรติ นักบวชของมีทราสอนหลักเทวนิยมองค์เดียว ดังนั้นสาวกจึงมักข่มเหงสมาชิกศาสนาอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง ส่วนร่างอวตารของมิทราก็จะเป็นรูปปั้นแบบที่เล่าไปเลยครับ ต่อมาเป็นส่วนของเซตบ้าง ศาลเจ้าอันบริสุทธิ์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลางการบูชาเทพเซตและจะคงอยู่ไปอีกนาน ความหิวโหยของเทพเซตจำเป็นต้องอาศัยการบูชายัญมนุษย์ และแท่นบูชายัญของเทพเซตก็มักจะเปื้อนเลือดอยู่เสมอ อวตารของเซตจะเป็นงูยักษ์ครับ สำหรับใครที่กลัวงูก็ข้ามไปได้เลย ต่อมาคือเดอเคโต เดอเคโตคือเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเป็นที่เคารพบูชา เนื่องจากความสามารถในการประทานพืชผลอุดมสมบูรณ์ นอกจากนั้นตัวของเธอยังทำให้ผู้หญิงคลอดบุตรได้ง่าย อย่างไรก็ตามพิธีกรรมของเธอเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงฉลองที่แปลกประหลาด ซึ่งอาจกินเวลานานหลายสัปดาห์ นั่นก็คือการร่วมประเวณีกับสัตว์และซากศพ ดังนั้นสถานที่บูชาของเธอจึงถูกเลือกโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายและการปลดปล่อยจากความยับยั้งชั่งใจ เป็นสถานที่ที่ชีวิตและความตายผูกพันกันดุจคู่รัก ผู้ที่มาเยือนสถานที่แห่งความสุขของเดอเคโตจะถูกย้ำเตือนว่าการมีชีวิตอยู่และความตายนั้นเป็นอย่างไร และความสุขของทั้งสองสิ่งสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร ร่างอวตารของเดอเคโตจะมีลักษณะเป็นผู้หญิงครึ่งหนึ่งและอีกซีกเป็นซากศพครับ มาถึงส่วนของยอร์กกันบ้าง แท่นบูชายัญของยอร์กคือหลุมบูชายัญหยาบๆเรียงรายไปด้วยหนามและหิน เหยื่อจะถูกดึงขึ้นไปบนแท่นหินขรุขระ แล้วถูกเตะลงไปในหลุมอย่างไม่เกรงกลัว และเมื่อเหยื่อกรีดร้องจนจบ ผู้บูชายัญยอร์กจะมารวมตัวกันและรับประทานเนื้อที่บริสุทธิ์แล้ว กล่าวกันว่าพรของยอร์กนั้นจะขึ้นอยู่กับทุกสิ่งที่อยู่ภายในหลุมดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ผู้บูชายัญยอร์กจะทาตัวด้วยขี้เถ้าจากหลุมบูชายัญ และตกแต่งตัวเองด้วยกระดูกของเหยื่อ ร่างอวตารของยอร์กมันจะดูคล้ายๆกับหมึกยักษ์ครับ ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นปีศาจแนวเลิฟคราฟเลย ต่อมาคือแท่นบูชาของเทพยีเมีย ว่ากันว่าสนามรบคือแท่นบูชาของยีเมียอย่างแท้จริง เทพสงครามไม่ต้องการการสังเวยที่ถูกฆ่า แต่ต้องการความตายอันงดงาม ท่ามกลางเสียงโห่ร้องแห่งการต่อสู้อันรุ่งโรจน์ ถึงอย่างนั้นผู้ที่อุทิศตนให้กับเทพแห่งพายุและสงครามก็ยังคงสร้างสถานที่ที่พวกเขาสามารถสื่อสารกับเทพได้โดยตรง ผ่านสื่อกลางแห่งเลือดที่หลั่งไหล ท่ามกลางสายลมหนาวเหน็บแห่งฤดูหนาวอันโหดร้าย บางครั้งพวกเขาอาจจะได้ยินเสียงกระซิบกระซาบของบิดาแห่งยักษ์ที่พูดว่า เจ้าจะได้สิ่งที่เจ้าให้ ร่างอวตารของยีเมียจะเป็นยักษ์น้ำแข็งแบบเท่ๆเลยครับ ต่อมาคือแท่นของเทพซาร์ ลัทธิของซาร์เปรียบเสมือนเทพแห่งความบริสุทธิ์และการชำระล้าง สักวันหนึ่งพระองค์จะทรงฟื้นคืนชีพและชำระล้างโลกอันเสื่อมทรามให้ปราศจากคนชั่วและบาปของพวกเขา แท่นบูชาของซาร์แห่งนี้ได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นเพียงภาพจำลองอันซีดจางของวิหารใหญ่ในเยซุส ที่ซึ่งรูปปั้นซาร์สีดำขนาดยักษ์ตั้งตระหง่านอยู่เหนือห้องทองคำและทองสำริดว่ากันว่าซาร์จะตื่นขึ้นและเดินวนเวียนอยู่ในวิหารในยามค่ำคืน กลืนกินสิ่งที่ไร้ค่าและเติบโตแข็งแกร่งขึ้นเพื่อวันชำระล้าง ที่พิเศษก็คือตอนร่ายมันจะมีเอฟเฟกต์แมงมุมตกลงมาด้วยครับ ใครกลัวแมงมุมก็ขนลุกกันสุดๆ ร่างอวตารของซาร์ก็คือแมงมุมยักษ์ครับ ที่ดูเหมือนจะไวที่สุดในบรรดาอวตารทุกตัวแล้ว ต่อมาคือแท่นบูชาสุดท้ายของเทพเจบบาวซัก แม้ว่าเจ้าแห่งสัตว์ร้ายจะทรงโปรดปรานสถานที่ธรรมชาติสำหรับสวนอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่ามนุษย์ไม่ได้อาศัยอยู่ในป่าลึกของโลกอีกต่อไป ดังนั้นแท่นบูชาของเจบาลซักจึงมักสร้างด้วยหินหยาบๆและถูกเจียระไนให้มีลักษณะเหมือนจริง การขัดเงามากเกินไปจะทำให้มนุษย์ดูเหมือนไม่มีองค์ประกอบของสัตว์ร้าย การขัดเงาน้อยเกินไปจะทำให้มนุษยชาติแตกแยก ร่างอวตารของเจบาลซักจะเปิดตัวแบบเท่ที่สุดเลยครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะดูคล้ายๆกับตัวแมนติคอร์บวกกับฮาร์ปี้ แล้วก็เป็นเทพองค์เดียวที่ร่างอวตารบินได้ด้วยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ เหมือนเดิมใครเคยเล่น Conan Exile หรือว่ามีข้อมูลอื่นๆก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ